ยังฮึบ ฮึบโอ้โหมาดิคะฟรีในฟรีโอ้โห ก็มาดินอนนอนฟรีในฟรีเป็นที่เรียบร้อยฮะ เฮ้ย มาสี่ตัวเลยท่านผู้ชมหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดูมาสี่ตัวเลยนะคะโอ้โห บวกมาสิบสี่หมุนฟรีโอ้โหท่านผู้ชมเกินไป
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่า Majestic นะคะอ่ะโอเคเราเข้าสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่ามาวันนี้มากับทุนสี่สิบบาทนะคะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะวันนี้เราขอไม่ดูตลาดตาจ่ายนะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยก่อนที่เราจะเล่นนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาดูกันทุนสี่บาทจะทำอะไรได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะแต่บอกก่อนเนาะว่าคลิปนี้นะคะได้เสียเราไม่ซีเรียสนะจ๊ะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะมาเล่น bet ห้าบาทไปเลยนะคะทุนสี่สิบบาทท่านผู้ชมมาดูกันอืมจะรอดจะร่วงก็มาดูกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ ปึ๊บ สวยฮะจัดไปท่านผู้ชมยังไง scatter ตัวที่สามลงมาหรือเปล่า ลงมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะนอนนอน สิบสองหมุนฟรีนะคะเปิดแรกมาก็เข้าเฉยเลยเอองงในงงนะคะ ไปดูกันนะคะสิบสองหมุนฟรีฮึบ สวย อือหือน่าเสียดาย เฮ้ยเงียบกันไปหรือเปล่า โอ้โหอย่างเงียบ สวยดีรออะไร สามบาท แจ๋ว ก็มาดีนอนนอน เออ อ้อยเกินไปว่ะ สวย อือหือ โอ้โหรางวัลก้อนโตนะคะหนึ่งพันเจ็ดสิบสองบาทท่านผู้ชม เฮ้ยโคตรเวอร์อ่ะทุนสี่สิบบาทอ่ะเนี่ยเออนะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ จัดไป มาดิ เออ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ห้าสิบสองบาท จบหมุนฟรีนะคะ มารวมรางวัล สิบสองหมุนฟรีของเราได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท อ่า ถือว่าได้อยู่นะคะ มาเพิ่มเบ็ดไปเลย สิบ บาท เฮ้ย กำไรเอาโคตรไวอ่ะ อืม โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ไปต่อ ไปต่อ scatter อึ๊บ สวย จัดไปดี โอ้โห เข้าฟรีเกมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สิบสองหมุนฟรีนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบ ยังไง สวยฮะ จัดไปดี โอ้โห คอมโบอย่างโหดละฮะ นอนๆ อุ้ยดูน่าเสียดายนะ แม่ ร้อยยี่สิบสองบาท เฮ้ย มา ได้อยู่ อือหือ จัดไป โอ้โห มาดิ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ ร้อยยี่สิบหกบาท มาเหลือหกหมุนฟรี อือหือ อย่างเงียบเลย อืม เฮ้ย สวย โอ้โห ดู ไอ้บ้าเอ้ย จัดไปดิ เฮ้ย เกินไปว่ะ อืม แจ๋ว ก็มาดิ scatter ฟรีในฟรีหรือเปล่า ยัง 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 ฮึบ ฮึบ โอ้โห มาดิครับ ฟรีในฟรี โอ้โห ก็มาดินอนๆ ฟรีในฟรีเป็นที่เรียบร้อยฮะ เฮ้ย มาสี่ตัวเลยท่านผู้ชม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทดู มาสี่ตัวเลยนะคะ โอ้โห บวกมาสิบสี่หมุนฟรี โอ้โห ท่านผู้ชมเกินไป เออ มา สวยฮะ โอ้โห จัดไป จัดไป เฮ้ย แจ๋ว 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 จัดไป นอนๆ อื้อหือ อย่างเอา เฮ้ย ร้อยเก้าสิบ เฮ้ย แค่เนี้ย สิบแปดบาท เฮ้ย อื้อหือ ได้อยู่ ได้อยู่ มา โอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท เหลืออีกสิบหมุนฟรีนะท่านผู้ชม อือหือ มาดิ จัดไปฮะ อือหือเลิศมากจ้ะ อือหือหกสิบแปดบาท อือหือ มาดิ โอ้โหน่าเสียดายหนึ่งร้อยบาท จัดไปรวมรางวัลกันนะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท อ่ะ ได้อยู่ท่านผู้ชม ทุน สี่สิบ บาทนะคะ เออ กำไรก็ได้มา สามพัน กว่าบาท อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันไหนเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พิญชนิดา ปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล